สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะ เราจะมาแกะ Album กันอีกแล้วเป็น Album ของกันหลังจากที่เราบ่นไปว่าน้องไม่มาสักทีวันนี้น้องก็มาแล้วเว้ยสั่งจาก Apple Music สั่งไป2 Album นะก็ไม่รู้ว่านางจะคะจะสุ่มอะไรมาให้ไหมนะคะอยากได้ปกพี่ Mark อะ <laughs> ก็กล่องน้องก็จะมีความบุบเนาะเนี่ยคือแบบมีความแตกก็คือเห็นข้างในได้เลยว่าแบบนั่นนี่นั่นนั่นนะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่าตื่นเต้นมาก มาค่ะทุกคนมาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะได้ปกใครอะไรยังไงตื่นเต้นอะได้ปกใครอะเราจะไม่ดูแล้วกันเนาะ ก็น้องแพ็คมาให้อย่างนี้เลยนะคะทุกคนก็จะมีน้องใบมือใบนี้มาให้ตลอดเนาะถ้าสั่งกับ G Market นะคะ น้องอยู่นี่โอเค ด้านนี้ก็คือยังไม่เห็นเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่ามันจะคะมาให้ไหมนะ แบบคือว่าเราต้องตัดอะ ไม่เคยลุ้นขนาดนี้มาก่อน ต้องหลับตาด้วยดูแบบว่าเปิดมาเจอเปิดเจอหน้าเมนอะไรอย่างงี้ หนึ่งสองสาม พี่ Mark ดีใจอ่ะไม่ต้องไปแลกอ่ะไม่ต้องไปซื้อโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นของแถมกันก็น้องคว่ำมาให้นะคะเอ้ยทำไมมันเป็นทำไมของเราได้สีนี้ทั้งสองอันเลยอ่ะมันไม่ค้ามาให้หรอของแถมอ่ะรู้สึกของแถมโปสการ์ดข้างหลังมันจะมีสองสีใช่ปะเดี๋ยวเรามาลุ้นอันแรกก่อนเนาะหนึ่งสองสาม โอเคนี้ได้จินยองแต่พวงกุญแจเราไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครอ่ะอันนี้ของพี่แบมปะไม่รู้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวเราแกะให้ดูทีหลังก็อันนี้หนึ่งสองสาม จินยองอีกเลยเอ้ยไม่ใช่จินยองเป็นพี่มา ทุกคน เฮ้ยเราบ้าบอมากเลยอ่ะคือเราไม่นกเมนอ่ะเฮ้ยเป็นไปได้ยังไงวะแต่ว่าทำไมของแถมเธอไม่ค้ามาให้อ่ะอีกเซตหนึ่งมันจะเป็นสีแดงใช่ป่ะทุกคนทำไมอ่ะอันนี้พวงกุญแจของใครเราไม่รู้นะคะทุกคนทำ by my side นะคะก็อันนี้ของใครไม่รู้นะคะเป็นพวงกุญแจเนาะแล้วก็อันนี้จะได้เป็นพี่จินยอง ดีใจอ่ะแล้วก็อันนี้นะคะตอนแรกเราคิดว่าเราได้พี่จินยองซ้ำเพราะว่าสีแบบสีโพลารอยด์อะ color อะไรเนี่ยสักอย่างค่อนข้างจะเหมือนกันใช่ป่ะก็เลยคิดว่าได้จินยองซ้ำแต่ไม่ใช่นะคะได้เป็นหมาดีใจจังเลยน่ารักมากเลยอ่ะเอิญ แล้วก็เป็นพวงกุญแจอันนี้จะเป็นภาษาเกาหลีซึ่งเราอ่านไม่ออกนะแต่รู้สึกว่าของพี่ Mark เป็นภาษาเกาหลีแต่ไม่น่าจะใช่นี้หรอกเราไม่รู้จริงๆนะว่าลายมือใครเป็นลายมือใครอะไรเห็นปะ เราไม่รู้นะคะว่าของใครแต่ก็ช่างมันเถอะพวงกุญแจไม่ซีเรียสแล้วก็ของแถมใช่ไหมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันความจริงคือมันจะมีอีกสีหนึ่งด้วยเนาะแต่ว่าเราได้มาแค่สีเดียวก็คือสีฟ้านะคะ JB ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นชื่อของแต่ละคนไปเลยเนาะ Mark โอ้โหพี่แจ็คจินยองยองแจ โอ้ยพี่แบมมีความเปียเนี่ยน่ารักมากแล้วก็จะเป็นน้องพยอมนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะจากบัมพี่แจบอมกันเลยนะคะว่าเราจะได้การ์ดใครเนี่ยคือแบบอยากจะบ่นทีมสองมากว่าทำไมทำบัมได้แบบคือแบบอะไรวะทำไมแบบทำได้แค่นี้เหรอแบบทุกคนเหมือนแบบ JYP ไม่ให้งบไปทำบัมอะทำไมอะทำไมแบบเหมือนนิตยสารไหมทุกคนเล่มใหญ่ๆแล้วแบบบางๆอะคือมันสมกับเป็นบัมเต็มจริงๆเหรอวะแบบ ยังไงซิแต่ก็นั่นแหละนะคะผู้ชายหล่อก็ต้องให้อภัยกับความ ต่างอินเตอร์ก็คงจะรีวิวไปหมดแล้วใช่ไหมว่าแต่ละรูปเป็นอะไรยังไงนะคะแล้วก็ขอไม่รีวิวละเอียดมากเพราะว่าขี้เกียจถ่ายก็คือแค่มาลุ้นการนั่นแหละอันนี้ก็จะเป็นแผ่นซีดีนะคะถ้าเราได้ปกแจบอมเราก็จะได้แผ่นซีดีแจบอมเห็นห้องเราด้วยอ่ะเห็นปะความแจบอมโอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นการ์ดกันเลยดีกว่ามันจะมีโปสเตอร์มีการ์ดต่างๆมีฟิล์มเนาะหน้าไหนเอ่ยหน้านี้หรอทีละอย่างเริ่มจากโปสเตอร์ก่อนนะครับหนึ่งเปิดอันไหนสองสาม <gasps> แจบอมอันนี้คือ random นะทุกคนแต่ว่าเราได้มาในปกของแจบอมแล้วก็น้องฟิล์มก่อนละกันหนึ่งสองสาม <gasps> ตาย Mark ต้วนเฮ้ยคำนี้เป็นอะไรที่แบบดีมากพี่ Mark รักทุกคนคือเราแบบจะได้ไม่ต้องไปตามซื้ออะหนึ่งสอง ไม่ใช่ หน้าไหนเอ่ยอ้าวอยู่ไหนอาการ์ดอะ มาลุ้นใบแรกก่อนนะคะหนึ่งสองสาม ยองเจ น่ารักจังเลยลูกดูดิข้างหลังก็จะมีความลายเซ็นก็หนึ่งสองสาม พี่มา โอ้ยฉันไม่เคยคิดว่าพี่หมาจะรักฉันมากขนาดนี้ คือแบบติ่งมาเพิ่งจะมีคำนี้แหละที่พี่ Mark รักมากๆอะมีอะไรไหมจะมีเป็นแบบ track list นะคะจะเป็นแบบกระดาษไขอะทุกคน ก็อาจจะมองไม่เห็นก็ใช่สิก็มันเป็นแบบว่าเห็นปะความ track list อะมันก็จะเป็นแบบชื่อเพลงต่างๆแล้วก็เขียนว่าทำโดยใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่บอมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะผมก็เดี๋ยวเราเปิดรูปให้ดูแบบซูมเอาได้ไหมซูม oh my god หล่อนะหล่อนะ <gasps> oh my god แจบอมก็รูปก็จะมีความเป็นชุดนี้นะคะชุดเซตนี้แล้วก็จะมีอีกเซตหนึ่งใช่ปะที่เป็นชุดแดงๆนี่ ดูดิทุกคนหล่อมากอะดีใจจังความแบบนี้อะไร something like that อุ้ยหล่อมากทุกคนหล่ออะหล่อมากอะอันนี้ก็จะเป็นรูปรวมก็ย่อมมีนะคะก็จะมีเป็น thanks to ของพี่แจบอมต่างๆเนาะมีอะไรอีกไหมที่น่าสนใจแล้วก็หน้าหลังๆเนี่ยก็จะเป็นเพลงนะคะเพลงต่างๆก็หน้านี้ก็จะเป็นประมาณเนี้ยทุกคนคือขอเปิดไม่ละเอียดนะเพราะว่าเหมือนมาแกะลุ้นการ์ดอย่างเดียวเป็นเครดิตต่างๆนะคะหมดแล้วแหละเนาะก็รูปพี่แจบอมก็ประมาณนี้โอ้มีรูปนี้ด้วย โอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูบั้มพี่ Mark ต่อเลยดีกว่า รู้สึกว่าแบบชีวิตนี้มันคุ้มค่าแล้วนะคะเพราะว่าแบบมัน complete แล้วเว้ยดื้อไม่ไหวก็จะสังเกตได้ว่าอีชันสติแตกไปมากเลยนะคะคลิปนี้ ฟึมโอเคมาดูที่แผ่นซีดีพี่ Mark กันนะคะน้องก็จะเป็นชื่อพี่ Mark เนาะ Hello Hello โฟกัสชื่อคนหล่อนี่นะจะเป็นชื่อพี่ Mark แบบนี้นะคะทำไมไม่สกรีนหน้าผู้ชายลงไปในแผ่นซีดีว่าแบบแต่ละเมม นี่ก็จะเป็นปกด้านหลัง โอเคเรามาลุ้นเป็นโปสเตอร์กันก่อนนะโปสเตอร์ยังไม่ได้พี่ Mark เลยอะถ้าได้พี่แจบอมซ้ำ ยงเจ น่ารักมากคือแบบคำนี้เป็นแบบยงแจแบบหล่อมากเนี่ยน่ารักอะก็ อยากได้ฟิล์มก่อนอยากดูฟิล์มก่อนอะฟิล์มโอ้ยไม่ใช่ฟิล์มนี่เป็นแจบอมทุกคนหล่อมากนี่นะคะปอมทำไมหล่อจังอะแบบหล่อมากอะรูปเนี้ยก็ หน้าไหนหน้านี้อันนี้ดีกว่า1 2 3แจ็คสันทุกคนได้พี่แจ็คโอ้หล่อมากคำนี้ต้องบอกว่าเฮียก็หล่อมากเหมือนกันชอบผมต่างๆมากอะดีมากที่ไม่ซ้ำแล้วก็การ์ดใบสุดท้ายแล้วนะคะดูไหนเอ่ยอันนี้ก็จะเป็นใบแผ่นไข tracklist เหมือนเดิมนะคะก็ปล่อยมันไปไหนวะ1 2 3 ร้องเองอะทุกคนร้องเองเลยคลิปนี้คือแบบ เฮ้ยไม่น่าเชื่อ โอเคมาดูรูปพระเจ้ากันต่อนะคะคือแบบหล่อมากเจ้า นี้ แล้วทำไมพี่จะบังอันนี้เป็นมือพี่ Mark เนาะสุ่มๆไปนะคะหน้าไหนก็หน้านั้นทำไมเป็นรูปมือเยอะจัง โอ้ก็อันนี้จะเป็นรูปเซตเสื้อแดง หล่อไหมโอ้มี3เซตนี่หว่าทำไมเราเปิดพี่จะบอมมันน่าจะไม่หมดเนาะแล้วก็จะเป็น thanks to ของพี่ Mark ก็จะเป็น tag list นะคะ Born Ready Special Waiting for you ต่างๆแล้วก็มีหน้านี้อีกแล้วนะด้านหลังน่าจะแบบเหมือนกันทุกบั้มเนาะโอเค หมดแนวหมดแนวทุกคนก็คือสิ่งที่เราได้เมนใช่ปะสิ่งที่แบบเมนมาหาเนาะก็คือแบบตุยเย่อะไม่คิดอะไม่คิดไม่ฝันสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ อันยอง